สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับงวดวันที่ 1 เมษายน 68 ได้เลขเด็ดจากหวยซองสายฟ้าผ่านะคะ มาให้ทุกคนพิจารณาและเลือกเลขที่ตรงใจ มีเลขดังนี้ค่ะ เลขเด่นบน เลข 2 ตัว เลข 3 ตัว เลขเด่นล่าง เลข 2 ตัว สำหรับเลขเด่นบนนะคะ เขาให้เลข 5 มาตัวเดียวค่ะ เลข 2 ตัวให้มา 52 53 56 50 ค่ะ เลข 3 ตัวนะคะ ให้มา 952 453 650 ค่ะ เลขเด่นล่างให้มาตัวเดียวเหมือนกันนะคะ ให้มา 8 ค่ะ เด่น 8 เลข 2 ตัว 18 28 38 68 นะคะ ค่ะ นี่คือเลขหวยซองสายฟ้าผ่านะคะ พี่ๆ ท่านไหนชอบเลขไหนเม้นพูดคุยแบ่งปันกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง winlotto ด้วยนะคะ